สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สี่ ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ สรุปจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส พยากรณ์อากาศล่วงหน้านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคน ฝากกดถูกใจ กดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ เช้านี้ค่ะมีกลุ่มฝนปกคลุมแนวจังหวัดอุบลราชธานี พิษณุโลก สระบุรี และอ่าวไทยค่ะ เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณรอยต่อประเทศเวียดนาม กัมพูชา ได้พัดเอาลมระดับ ห้าร้อย เข้ามายกตัวเป็นฝนค่ะ ทางภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ มีฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน และภาคกลางตอนบน ฝนลดลงค่ะ เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลมหนาวนะคะ จะลงมาในช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม ทำให้มีฝนเกิดขึ้นนะคะ เป็นฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงก่อนค่ะ ทางตอนบนก็จะหนาวเย็นลงด้วยนะคะ รอตั้งรับค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว และชลบุรีค่ะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ และขอให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ ในวันที่ ห้า ตุลาคม ร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านไปแหลมยวน เข้าสู่อ่าวไทยตามแนวร่องมรสุม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ร่องมรสุมนะคะ ก็จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ และในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ก็จะเริ่มแผ่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้อุณหภูมิจะลดลงและมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ทิศทางลมเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านไทยตอนบนตลอดช่วงค่ะ ประกอบกับลมมรสุมที่พัดปกคลุม ทำให้ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก ตุลาคม มีฝนตกชุกนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาค และตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม จะมีลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงลงมาปะทะนะคะ ทำให้ทุกภาคเกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงค่ะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ในภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน จากนั้นค่ะ เรามาลุ้นพายุลูกใหม่ในกลางเดือนกันนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย